เพชรสยามสอสุวรรณารันพบกับไอ้ก้านยาวจากบราซิลครับกาเบรียลเปไรรา
อ่ะสิบเก้ากับยี่สิบสี่นะครับ อ้าวแม่
โอ้โหร่วงซะแล้วครับ
ทำท่ายางจะแตกครับนับเลยครับ
<laughs> ยังไงเลยครับแหมคุณเชื้อชายไปถามหาแล้วครับบอกว่าจะครบยกหรือเปล่าเนี่ยครับโดนนับไปก่อนแล้วครับ
ทุดยางแตกครับนี่ครับต้องเอาหน้าแข้งบังนะครับ ต้องใจถึงหน่อยครับ
แล้วลูกจุกจิกแล้วครับต้องชกส่วนสูงอยู่แล้ว
สังเกตดูว่าชาวต่างชาตินี่จะไม่สนใจนะครับขึ้นมาใส่ตะเน้นครับค่อยๆเน้นโอ้โห มาแต่ละดอก
แม่สับไปแล้วโอ้โหไม่ไหวครับ
โอ้ยางแตกครับ
นับที่สองเลยนะครับในยกเดียว
อ่าถ้าอีกหนึ่งนับก็จบเลยครับสี่สิบห้าวินาทีครับ
โอ้
ไหวไหม
เห็นอาการแล้วก็น่าให้น่าเป็นห่วงจริงๆครับ เพชรสยามโอ้โหล่อก้านคอเลยครับลูกนี้
อย่าโดนอีกหนึ่งนับนะครับหนึ่งนับนี่จบข่าวเลยนะครับ แม่แล้วก็มาแรงเลยครับกาเบียนเปเรรา อ่ะครับแย่ลงล่างอ้าวซ้ายแย่แย่ ไม่ได้แย่หมดแล้ว จบข่าวครับ
จบเลยครับ
จบข่าวช่องแปดครับเลิกครับเลิกครับไม่ไหวครับเจ็บเหลือเกินครับแบบนี้
นี่ครับเจาะไปแต่หัววันครับโอ้โหเหมือนยางค่อยๆแฟบครับ
โอ้โห ดูท่าครับแม่ หมุนแบบแม่เกือบจะรอบทิศตัวเองครับ โดนทั้งพับนอกพับในนะครับ ไม่ครับหวดก้านคอครับโอ้โห แม่ลงล่างลงล่างแล้วขึ้นบนครับแล้วมาลงล่างทีครับ โอ้โหดูสีหน้าแววตาครับไม่ไหวครับ ยกเดียวสามนับเลยครับ
ดูกันอีกมุมนะครับโอ้โหค่อยๆร่วงพลอยครับ ไปเร็วเลยครับเพชรสยามสอสุวรรณารันกับกาเบรียลเปไรร่าครับ นี่ครับโดนเข้าไปนี่ใครไม่โดนไม่รู้ครับคุณเชื้อชัยครับ ยามันค่อยๆแฟบแล้วครับไต่เข้าไปบริเวณโคนขาพับในครับ กุมเลยครับ ด้วยความเจ็บปวดครับแต่ว่าใจยังสู้ครับลุกขึ้นมา แล้วกาเบรียลเปเรร่าก็ไม่ได้เร่งเกมครับค่อยๆไต่เข้าไปเลยครับตามเกม ดูตามจังหวะ
อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าสะสมความเจ็บปวดครับเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เป็นคุณหมอเลี้ยงไข้นะครับดูครับปักเข้าไปครับ โอ้โหแล้วไป ไปเอาบานพับบังนะครับ ดูครับแม่ยกบังยังไงครับนี่เตะพับในครับโอ้โห นี่ยังดีว่ากระดูกแข็งนะครับ ดูอีกช็อตหนึ่งครับขึ้นก้านคอครับคุณมารุตโอ้
โอ้โหตัวลอยเลยครับ
โห แม่
ยังดีนะครับลุกขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าโอ้โห
ชาว ต่างชาตินาทีนี้ต้องบอกว่าแม่เหนือเกินคำบรรยายจริงๆครับ ออกอาวุธเป็นนะครับ